มาเนาะมาเนาะ
ถ่ายให้กูแม่
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังปรุงเนาะเห็นหน้านะแม่
เทติดตามมันบ่มีปาก
มาเอ็ดเนาะนี่เนาะ
ตอนนี้เรากำลังปรุงเนาะ
จะน้อยจะน้อยเสียหลายเสียหลายนะ
ยั่วๆอ่าบ่ทันกินข้าว
สิเอ็ดก้อยปลาซิวเนาะกับ
บ่วงเบิดแล้ววะ
ก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิวเนาะ
บ่วงกันเด้อ
อันนี้ก้อยกุ้งเนาะ
ก้อยกุ้งเนาะก้อยปลาซิวกับก้อยกุ้ง
สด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 
ไปกวดมายามมื้อแรงนี่เนาะ
บอกซานเฮ้ยได้ก้อยกุ้งด้วย
ใหม่ๆสดๆนึงเนาะ
ผักหอม
มื้ออื่นได้กินอยู่
เนาะ
บ่วงเอาไว้กันเลยไหม
ตอนนี้เชฟเรากำลังกำลังลงมือเฮ็ดเนาะ
ใส่เป็นนัว
มาเนาะกินน้ำเดียวเด้อพี่น้อง
ใส่ใส่น้ำลายนะ
สุขุสุคนเนาะ
ลองซ้อมเนาะ นะให้เขา
ก้อยกุ้งกับก้อยปลาเนาะนี่เนาะเอ็ดสองเมนูเลยเนาะมื้อนี้บ่ปนใส่เดียว
ซ้อม
เข้ามาตรงไหน
ไม่ใช่หรอกมัน
เอาจังหวะ
ไม่ใช่ผู้สาว
จะทำ
นี้นะครับทุกคน
นะเป้ทงเป้เห็นมั้งเนาะ
เนี่ย
อยู่ตรงเป้ใช่ป่ะหรือมันอยู่หน้าเป้วะเรือนอยู่เวียงครับ
ทงแปลไปอยู่เยี่ย
ลองซอยมะเขือนะ
เจ้าแง่เป็นตาหักใช่เนาะ
สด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 
กลางคืนก็สิประมาณนี้เนาะมันอันนั้นโอ้ชิมเลยวะฮะ โอ้สดๆเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดบ่ทันใส่ผักหอมเนาะเป็นอะไรขมอยู่บ่
โอ้แต่งกินก็เป็นอีกสิ
หลายๆเลยไหม
ครับผมก็มักเพชรมาห้าเลย
ใส่สองอันแล้วละมั้ง
ดิตัว
สองบ่อนเด้
โตต่ำแล้วนะ
ตัวเขาน้ำมักอยู่วะ
แม่นยานโควิด
เดี๋ยวเราจะชิมกุ้งสดๆให้ดูนะครับ
อ๋อ อืม
เฮ็ดหยัง
มาเด้อ
อร่อยมากครับ
อืมเขา
แซ่บๆเนาะ
เป็นผิด
ฮะซอยเหี่ยมซอยหอยใส่เลยเนาะ
ขนาดแต่เขาเล่นไปเล่นมายังบูฮูและออนมีโควิด
มาเนาะมาเนาะ
กูก็ยังเอาโควิดมาฝากสู่ก่อนไง
อืมเอาฟางแล้วเมื่อแน่เนาะอันโควิดเนาะเอากลับแน่เนาะ
บ่กูต้นสูง กูมีของต้นเลยเลยเอาโควิดมาต้น
ก้อยกุ้งคือเก่าเนาะ ก้อยปลาเนาะ
เผ็ดๆร้อนๆ
ถามแม่มันอยู่เวียงอยู่บ้านได้บ่นี่ มืดมือจะมือเวียงเลยนี่
บ่าวรักซาวเด้อนี่
แน่
มาบ่มีบ่นอนได้ไปค้างนอนเฮือนเลยแบบ คืออีห่านี่ ทูมเป็นเลย
บอกมันไปนอนนั่น
อืม
จักนี่เลย
เว้ามาเว้ามาเออเว้ามา
งามอยู่แต่ว่าแบนเลยคุมอนะ
เว้ามา
มันโพด
อืม
เว้าเลยเนาะ เอาลงไปเมียงเข้าเบิ่งมันเกลือ
คอยบ่ทันมีเมียแล้ว
มีเมียแหละแฟนบ่มี
คอยบ่ทันมีแฟนเด้อ
คนงามหันถึกหลายกว่าคนบ่งาม
ถึงไง ถึงเด็กวะ
อืม
เออกระทึกเลขนั่นแหละเนาะ
อย่าลืมเอามาให้กินน้ำได้แต่งกินนะ แต่งกินอย่าลืมเอามาฝากเมียจะกินน้ำนะ
ผักหอมคือบ่ซอยเบิดเลย เนาะ
ฝากมาเนี่ย
ซอยผักหอมใส่เบิดเลยนะ
บ้านเกิดอยู่นาเปนี่วันนี้เราไปอยู่เวียงกัน
มื้อนี้ก็สองเมนูเนาะมื้อนี้เนาะแยกออกจากเดียว
แต่ว่าไทยไทยบ้านนาเปนี่มา
บ่ปนเดียวเนาะมื้อนี้
ทุ่งเป้
สองเมนูนี้เนาะ
ชิมอีกคำแล้วนะครับ
โอ้ ชิมคำเลยเนาะ
เขาเห็นทุ่งเป้มีแต่เห็นแต่ทุ่งหน้าแต่ทุ่ง
มาเห็นสดๆแซ่บอีหลีเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เพราะเจ้ามาถึงซื้อ
บ่มีผู้สาวเขาบ่ซื้อดอก
บ่มีเจ้าเราบ่กินเบียร์ แม่นล่ะ กินเบียร์กับบ่แซ่บเด้ กินเบียร์ต้องให้ผู้สาวเห็นได้
คะแนนแต่ลงแน่
เมื่อได้มา
อย่าฟ้าวให้มาเด้อ
มาเลย
บ่กล้าเข้าใกล้ดอก
ติดโควิดแต่น้ำเจ้าเลย ยอมติด
ยอมติด
ติดโควิดก็ยอมว่ะ
ประเทศมันมีมาตุ้ยไทยก็มีวะ
ฮะ
มากินไฟเฉย
สิใส่หยังหัวสิงไข่มันอันใส่เลยเนาะผักหอมโรยลงไป
บ่มีพระธาตุว่าซื้อกระซ้ำเนี่ย
น้อยก้อยอบเนยเลยกลัว
ซื้อ ซื้อกระซ้ำน่ะ
นาวลง
เออกระซ้ำสู่ล้างหั่นน่ะมาคนนั่น
ฮะ เด้อยู่พุ่นเด้
คนซื้อทั้งกระซ้ำเลยเดี๋ยวมันน้อยพุ่นน่ะ
เออยัง
ใส่ถ้วยแล้ว ข้างล่างหลายอันเพิ่นว่าเนาะ ใส่หลายอัน โอ้ เฮ็ดก้อยกุ้งแบบบ่าวลาวเนาะนี่เนาะ
ก็บ่แม่นเราละเอียดดอก
อืม มาโอ้ติดเลย
อันนั้นพูดไม่ชัดเลย บอกเขามาแล้วไม่รับประทานก้อยกุ้งนะ
โอ้เริ่มมั่นได้เหรอ
บ่ได้มัน
มั่นแท้สาวนี่
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินเนาะตอนนั้น
ใช่บ่วง
อ่าอยู่ทางพี่อ้าย มาเนาะทุกคน กินก้อยกุ้งนำกันเนาะบัดนี้
คุณทุกคน
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่เนาะก้อยกุ้งเฮา
นี่เนาะ นี่เนาะ นี่กินช่วงโควิดเนาะ
ผ้าปิดปากโลด
นี่อะไรที่กินได้นี่
กินโลด
ช่วงโควิด อ้าว ไม่ได้จะกินกินอยู่นั่นก็ที่เลย
มาเนาะมาเนาะ กินข้าวแรงน้ำเดียวเนาะนี่ก้อยกุ้งกับก้อยปลาซิว นี่เนาะข้าว
ติดกระสาไปเลย
ไปเอาข้าวเดี๋ยวผู้บ่าวเนาะนี่ แซ่บปะ
ลบโมบายทิ่มซะ